สวัสดีกลับมาที่ Apex Motion วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ Toyota Tundra Hybrid รุ่นใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบหก รถกระบะที่สัญญาว่าจะนิยามความหมายของรถกระบะสมัยใหม่อีกครั้งตั้งแต่แรกเห็น Tundra Hybrid ก็สามารถดึงดูดสายตาได้ด้วยดีไซน์ภายนอกที่โดดเด่น และทรงพลังด้านหน้าของรถมีตะแกรงขนาดใหญ่ที่ให้ความรู้สึกแข็งแกร่งควบคู่ กับไฟหน้าเลดที่เรียวบางเพิ่มความดุดันบนท้องถนน เส้นสายตัวถังดูสะอาดตาแต่ยังคงแสดงถึงความแข็งแรง และอากาศพลศาสตร์ล้อที่ทนทาน และความสูงของตัวรถบ่งบอกถึงสมรรถนะขับขี่ออฟโรดโตโยต้าได้สร้างสมดุลระหว่างความแข็งแรงกับความทันสมัยทำให้ Tundra Hybrid น่าประทับใจทั้งในเมืองและเส้นทางวิบาก เมื่อมองจากด้านข้างและด้านหลังสัดส่วนของรถดูสมดุลลงตัวด้านหลังโดดเด่นไม่แพ้กันไฟท้ายเลยถูกออกแบบอย่างลงตัวกับฝาท้าย ที่ทั้งสวยงาม และใช้งานได้จริงเส้นโค้ง และแผงตัวถังที่ถูกสลักอย่างละเอียดสะท้อนแสงได้อย่างสวยงามโดยเฉพาะกับสี Metallic Pearl White ที่เน้นรายละเอียดของโตโยต้าไม่ว่าจะจอดอยู่ในโชว์รูม หรือขับบนทางหลวงรถคันนี้ก็สร้างความประทับใจโดยไม่ดูโอ้อวดเกินไป เมื่อก้าวเข้ามาภายในห้องโดยสารของ Tundra Hybrid ปี สองพันยี่สิบหก นั้นน่าประทับใจมาก ห้องโดยสารออกแบบให้สมดุลระหว่างความหรูหรา และการใช้งานวัสดุคุณภาพสูงนุ่มสัมผัส และติดตั้งอย่างพอดี ให้ความรู้สึกพรีเมียมแผงหน้าปัดออกแบบเรียบง่ายใช้งานง่ายมีหน้าจอ แอล ซี ดี ขนาดใหญ่ ที่ควบคุมระบบนำทางความบันเทิง และการตั้งค่ารถต่างๆ เกียร์พวงมาลัยและปุ่มควบคุมอื่นๆ วางในตำแหน่งที่สะดวกต่อการใช้งานทำให้ขับขี่สบายแม้ระยะทางไกลทัศนวิสัย จากเบาะคนขับยอดเยี่ยมกระจกมองข้างให้มุมมองที่ชัดเจน และเบาะหน้าไม่บดบังการมอง ห้องโดยสารยังมีช่องเก็บของที่ออกแบบมาอย่างรอบคอบทำให้ใช้งานได้ทั้งสะดวกและสบาย ใต้ฝากระโปรง Tundra Hybrid มาพร้อมระบบขับเคลื่อนไฮบริดที่ทรงพลังผสานเครื่องยนต์ วี หก กับมอเตอร์ไฟฟ้า ให้กำลังรวม สี่ร้อยสามสิบเจ็ด แรงม้า และแรงบิด ห้าร้อยแปดสิบสาม นิวตันเมตร ช่วยให้รถเร่งได้อย่างราบรื่นพร้อมกับประหยัดน้ำมัน ซึ่งเป็นสิ่งหายากในรถกระบะขนาดเต็มรถสามารถทำความเร็วสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ไมล์ต่อชั่วโมงขณะที่การขับขี่ ยังคงนุ่มนวลผู้ที่ชื่นชอบการขับออฟโรดจะประทับใจกับระบบช่วงล่างขั้นสูง และตัวเลือกขับเคลื่อนสี่ล้อที่ทำให้ขับลุยเส้นทางยากได้อย่างง่ายดาย เทคโนโลยีและระบบความปลอดภัยก็จัดเต็มตั้งแต่ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ อัจฉริยะ การช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนกล้องมองรอบคัน และถุงลมนิรภัยหลายจุด เพื่อความปลอดภัยทั้งผู้ขับ และผู้โดยสารการเชื่อมต่อมี Apple CarPlay แบบไร้สาย Android Auto และพอร์ต ยู เอส บี หลายจุด เพื่อการเชื่อมต่ออุปกรณ์อย่างราบรื่นสำหรับราคา Toyota Tundra Hybrid ปี สอง พันยี่สิบหก เริ่มต้นประมาณ ห้าหมื่นแปดพัน ดอลลาร์สำหรับรุ่นพื้นฐานรุ่นท็อปมีฟีเจอร์หรูหราและเทคโนโลยีมากขึ้นแม้ว่าจะอยู่ในช่วงราคาพรีเมียมแต่สมรรถนะความสะดวกสบาย และความคุ้มค่าของรถคันนี้ถือว่าคุ้มค่าอย่างแน่นอน โดยรวมแล้ว Toyota Tundra Hybrid ปี สองพันยี่สิบหก ประทับใจทุกด้านทั้งดีไซน์ที่ดุดัน ห้องโดยสารหรู และใช้งานได้ดีสมรรถนะทรงพลัง และเทคโนโลยีทันสมัยเหมาะกับทั้งงานครอบครัว หรือการผจญภัยในวันหยุดรถกระบะคันนี้มอบทั้งความสามารถ และสไตล์จึงเป็นตัวเลือกที่โดดเด่นในตลาดรถกระบะไฮบริด ขอบคุณที่รับชม